สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศที่ปั๊มปตทครับปู่เจ้าสมิงพราย FC มาหลายครับ มื้อนี้คึกคักแต่ค่ำเลยครับมื้อนี้1 พฤษภาคมครับวันแรงงาน
ลางานมาก็ลูกสาวไม่สบาย รอบแรก
เรามีนัดกันที่ ปั๊มปตทครับปู่เจ้าสมิงพราย พี่น้องมาบ่ได้ก็ มีกลุ่มปิดครับกลุ่มปิดทักเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เป็น สนามที่ ครับสวัสดีครับ
FC ล่ะมาหาเสือเบิด
เสื้อเบิร์ดบ่อ๋อเบิร์ดแล้วครับ เมื่อวานเกือบเบิร์ดมื้อนี้เบิร์ด
จ้าเห็น พอลง5 โมงกว่าป้ามา
ครับ เป็นสนามที่ขึ้นมือแรกครับตอนมาอยู่สาวน้อยครับสวัสดีครับ ครับ พี่น้อง FC แฟนคลับมาหลายครับ มาแต่เว้นเลยมื้อนี้ ตอนนั้นมาปีแรกอะ เรียนอยู่นี่ครับก็ขี่รถปิกอัพคันดำมา จอดอยู่แถวนี้แหละครับ จำได้อยู่ สนามแรก ขึ้นเวทีครั้งแรกของสาวน้อยครับ ติดลิขสิทธิ์บ่นี่
นี่ก็สีเนี่ย
เพลง
ลิศ
เอา
ลิศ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  ลิศเต้นยังไง เอา เขาเต้นยังไง เต้นยังไง เงียบเลย เงียบสิ เงียบ ไม่แปลกนะเขาจะใส่ชุดไทยกัน ตลอดเลยนะ ไม่ได้นะ เอา ข้าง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 ให้ดูข้าง ข้างด้วยยังไง
มื้อแลงครับ พี่น้องมาบ่ได้กะ ทางกลุ่มปิดครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมอย่าพลาด
จ้ะ
เนี่ยผมวนไว้ครับ
สวัสดีค่ะในลูก สวัสดีค่ะ
อยู่แถวนี้ป่ะครับ
อยู่พูนพระรามเก่า
โอ้พระรามเก่าโอ้
แม่มาแล้วมันต่อแท็กซี่อีกคนบ่เคยมา
ครับ คนละฝั่งกันเลยนะ
ค่ะ ไปตามตลอดทั้งพี่น้องเนี่ยสองคนเนี่ยติดตามตลอดเลยผมก็ได้ไปยัง
ครับ แม่เพิ่นบนไว้ครับ เพิ่นมาแก้บน
คนลูกไปคนลูกเนี่ย
อลิ
เจ๋าเอ้ยมาไปเราไปเรา เจ็บไหมเจ็บไหม
อลิ
เจ็บไหม โอ้เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนเจ็บไหม เจ็บไหมคะ
เยี่ยมบอกอลิส กำลังเต้นกำลังเต้นมวน
ดูทางเลยมาเนี่ยมาเนี่ยมา ตีแม่ทำไม ตีแม่
เสื้อ น่าจะเมิดแล้วครับ เพราะว่าเหลืออยู่หน่อยหนึงวันเบิดแล้วเพิ่นขายอยู่นี่ครับ
น่าจะบนแล้วจ้ะตอนนั้นเหลืออยู่เก้าโตสุดท้ายไหม
เบิดแล้ว ถ้าบ่เบิดก็เห็นอยู่นี่แหละเพิ่นขายอยู่นี่ครับ
แม่เราได้พักเราเสียหมดแล้ว
มื้อนี้บรรยากาศคึกคักแต่ค่ำเลยครับแต่เว้นเลย เป็นวันหยุด สำหรับ มื้อนี้เป็นมื้อวันแรงงานครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานก็เป็นมื้อพักผ่อนหยุด มื้อแลงก็อย่าลืมมาม่วนนำกันครับหน้าเวที อยู่ ปั๊มปตทครับปู่เจ้าสมิงพราย ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนครับขอบคุณหลายๆเด้อครับฝากพี่น้อง ติดตามนำเนี่ยครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนครับมื้ออื่น กะ มื้อหวยออกกะขอให้โชคๆมั่นๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ